อุ้ยหน้าผมครับ
น็อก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 
สวยครับ
หลังบ้านหลังบ้าน เยสเข้าหัวเฉยวะบุกวะ
โอ้เกินเกินคมเกิน
ผมเมื่อคืนผมจะเล่าประสบการณ์ประมาณในแบบผมปวดท้องถึงกับแบบ ผมแบบ ตานี่แบบเซเลยอ่ะใช้คำว่าเซเลยอ่ะ โดดนี่ดีกว่ามงฟ้าจ้ะเพิ่งเคยปวดท้องหนักขนาดนั้นแทบจะเป็นลมอ่ะ มีคนลงเรานะไปหนึ่งเด้อน่าจะสองตีปะชิบหายละใครลงไปไม่มีปืนนะดูแลตัวเองเลยนะครับทุกคนตัวใครตัวมันเหรอเด้อบอกแค่นั้นแหละ ใครไม่มีปืนตัวใครตัวมันเด้อ ดาว ตอบครับว่าใครจะอยู่ได้บ้างครับสถานการณ์แบบ แม่ห่วงเพื่อนเรากำลังไปช่วยแล้ว น้อยหนึ่ง เราจะไม่ทิ้งกันเพื่อน
ตายหนึ่งครับ
ปล่อยเพื่อนหมดยอด
บาเลตบาเลตครับบาเลตครับป่าบาเลตครับ
อ๋อ
บาเลต
บาเลตอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เพื่อนนะเพื่อนเอาไปแล้วครับ
ขอบาเลตหน่อยครับแก้เกี่ยวอ่ารอบนี้บาเลตไหนก็ได้เล่นกับผมไม่ต้องคิดเรื่องแรงนะลุยอย่างเดียว
ครับผม
บาซิเลียต่อเฮ้ยชุดนี้พูดถึงก็มันก็เข้ากับปีกเหมือนกันเลย
ตามเมื่อกี้ไม่เจียวจ้าวเหมือนเด็กพวกนั้นนะ
ครับดีดีดีนะครับ <laughs> เออดูเงียบหน่อยรอบนี้เกมเมื่อกี้ยังคนเจียวจ้าวเลย เด็กสองคนตีกัน <laughs> ฝีมือไม่ต้อง แต่ผมไม่ต้องคิดเรื่องฝีมือ เอาละล็อกสองละล็อกสองละ
ครับโอเคครับ
หลังต้นไม้ล็อกสองไม่รู้มันน่าจะมีเพื่อนมันอีกนะลองด้วยนะเพื่อน อืมอัดตัวไปดิ มันอยู่ตรงรั้วข้างบนเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆผมเลยวะเสียงใครวะอยู่ไหนอะ
อยู่หลังกำแพงครับ เข้าไปในบ้านเหลืองแล้วครับบ้านสองชั้นครับ
มันขึ้นข้างบนป้าถือว่าอะไรหรือว่าไปต่อ
ขึ้นครับ
เอาปะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วครับ
จะหนีไปไหนพ่อหนุ่ม อันแหน่นี่มันหลายไว้ เฮ้ยยิงไม่ออก
โอ้สองตัวครับ
อ๋อ
สวยสวยครับ
ดีนะใจเย็นอยู่ เมื่อกี้แม่งมีสองอย่างเลยแสดงว่ามันคนละตี้กับตัวที่เรายิงแน่ๆเลยนะเพราะว่าตัวที่นี่ยิงอ่ะมันยิงร่วมไปทั้งหมดสามแล้วนี่มีสองแสดงว่าคนละตี้กันอะเฮ้ยวันนี้เล่นทนายขึ้นเฉยเลยอะ
โอ้คนมันเก่งเล่นไงอะไรก็ขึ้นครับ
ก็ว่าไป ไปไหนต่อดีคิดว่ามีคนยี่สิบแปดคนน่าจะอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ยต้นสายน่าจะไม่มีแล้วอะน่าจะอยู่ลงหินอ่อนปะวะคิดว่าไปแล้วมีปะ
น่าจะ
ไหนซื้อ อ่าเดี๋ยวสลิงไปเดี๋ยว เหลือยี่สิบหกคนละ
แฮมก็ไม่ตึงเท่าไหร่
เฮ้ยอย่าเป็น ลุยเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปดีดสลิงตรงนี้ก็ได้ข้ามไปฝั่งตรงข้าม
มีคนครับซ้ายมือครับ
โอเค
เปิดแล้วครับ น่าจะตัวเดียวนะเห็นวิ่งอยู่หน้ารถอะ
น่าจะมีเพื่อนมันอีกนะแค่น็อกเพื่อนมันน่าจะอยู่ฝั่งข้างในแหละ ผมว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะมีแน่ๆเลย คนน่าจะไม่ได้เทฝั่งนี้พี่โจมีเทคนิคอะไรป้าเวลาเราทำ YouTube แล้วแบบคนดูสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ของผมก็ทำไปเรื่อยครับพอคิดอะไรออกก็ทำ ถ้าเรื่องเทคนิคนั้นผมก็ไม่ได้เก่งเลยผมเป็นคนแบบ คอนเทนต์ในหัวไม่ค่อยมี เจอคนเจอคนเจอคน หนึ่งสอง
โอเคครับโอเคครับ
ไอวอลหน่อย ครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวจบเดี๋ยวไปแป๊บนึง
ผมดูหลังให้
มันยิงจากไหนอะ
ด้านหลังมีตัวนะครับทิศ เอ็น ดับเบิลยู หลังหิน
Okay.
หลังหินใช่ปะ มันขึ้นไปยังล่อให้ผมหน่อยได้ปะเดินล่ออะไรอย่างเงี้ย
มันออก สวัสดีครับ
เหลือตัวเดียวนะกี้นะ
โคตรคม
เฮ้ยเจอละตรงทุ่งหญ้า
อยู่ด้าน เดิน ข้างหน้าครับ ให้ตายเถอะ
มัน มันมันวิ่งไปยัง
ยิง
อยู่บริเวณไหน
อุ้ยหน้าผมครับ
น็อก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 
สวยครับ
หลังบ้านหลังบ้าน เยสเข้าหัวเฉยวะบุกว่ะ
โอ้เกินเกินคมเกิน
เฮ้ยแสดงว่ามันคนละตี้กันนะเนี่ยที่เรายิงกันเนี่ยมันคนละตี้กันเลยเนี่ย
มีเป็นสิบครับเขาเขาสไนด์อ่ะสไนด์หามายิง
แสดงว่าคนละตี้เนี่ยที่เรายิงไปกินเนี่ยตอนแรกนึกว่าตี้เดียวกันลองนับจำนวนดีๆไม่ใช่นี่หว่าแต่เราเข้าวงก่อนดีกว่าโอ้วงไกลด้วยเดี๋ยวล้อตามทุ่งหญ้าไปเลยน่าจะได้อยู่
ครับผม
แต่ถึงยี่สิบคิวลงคลิปเลยคลิปเนี้ย
ไอคิงไอคิงดูไว้นะเข้าทันด้วยเข้าทีเข้าทันไม่ต้องทักมายั่วครับโทษทีเข้าทันดูผ่าน stream ไว้
อีกเก้าคิวอีกเก้าคิวได้ไฮไลท์ลงคลิปเลย
โอเคครับ เฮ้ยอุ้ยจะได้ตังค์แล้วโอ้โหเกิน
ชอบชอบชอบสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับแต่ชุดใหม่สวยปะสวยเหมือนกันนะผมชอบตรงแขนแม่งอะมาดูแบบ มาดูแบบตั้งปัญญาอ่อนดีอะครับคือถ้าแบบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ดูแบบแบกแนวดีครับเท่ดี <laughs> พี่นาก็เป็นแฟนคนแรกไงคะเดี๋ยวฟินเป็นคนที่สองเดี๋ยวเร็วๆนี้จะพาพี่นาออกเดทอยู่
โอ้ย
ขอประมาณสักสองสัปดาห์เดี๋ยวฝึกขับรถเซียนๆก่อนยังไม่ค่อยคล่องนะยังไม่ได้ไปฝึกเรื่องอันนี้เลยเข้าเข้าห้างเลยถอยรถเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้าพาลุยเดี๋ยว
ปกติเข้าแต่เข้าแต่ซ่องใช่ไหมครับ
<laughs> อือเข้าซ้ำเฉย ได้อยู่ได้อยู่อีกเก้าคิวเองอีกเก้าคิวเองคิดว่าคนอยู่ไหนผมว่าน่าอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่แน่เลยอะกับฝั่งเรานี่แหละมีตีสองตีมั้งเมื่อไหร่ฟีฟายจะกระโดดได้ร้อยคนถ้าโดดได้ร้อยคนนี่ผมบอกเลยบันเทิงอะเดือดทุกเมือง <laughs> โหมันนะไม่โดดได้ร้อยคนอะร้อยคนแบบโดดอะบ้าบ้าแบบทุกเมืองแม่งเดือดหมดอะน่าจะสนุกนะอย่างนั้นทุกคนลองคิดภาพตามผมนะคือแบบถ้าแบบโดดได้ร้อยคนอย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> อย่างเดือดแต่มันน่าจะน่าจะรับไม่ไหวแหละเรื่องทรัพยากรอะแต่ถ้าทำได้นะผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวแล้วเมื่อกี้เสียงใครยิงอะเกมผมเห็นในแผนที่ฝั่งซ้ายอะ โอ้ยเฮ้ย
มีคนยิงครับด้านหน้าเรา
เราลุยดิจังหวะเนี้ยบักเจือก
งานครับ งานครับงานจะไปสนใจ
บักหมวยมาลัด มาลัดค่อย เอาแม่งเลยลุยเลยไม่ไหวละ
เฮ้ยไม่ไหว ชาร์จเฮ้ย
ลุยเลยลุยเลยมีคนโดดลงมาข้างล่างนะผมว่าน่าจะสองสองตีสามตีได้อะ
อยู่ล่างครับอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
แยกซ้ายขวาเลย
Okay.
ค่อยๆเล่นนะ
ตัวครับตัวครับวัยรุ่น
ลัดแม่งก่อนละกัน
ครับแตกสองครับหมดหมดตีหนึ่งครับมีวิ่งไปฝั่งนู้นคนหนึ่ง
หมดหมดปะหมดปะ วิ่งไปฝั่งไหนอะ
ที่สามร้อยเอ้ยเลยกลับระเบิดโอ้ โอ้เกิน
วิ่งไปเซนทรัลเหรอ
ใช่ครับ
หลังก็ไม้หลังก็ไม้
ตัวครับ
ตายแล้ว
อ่าครับ
กลับทางสะพานเราดีกว่าน่าจะปลอดภัยวะ หรือว่ายน้ำข้ามดีวะ มัน
มีแววเราจะได้ที่ที่หนึ่งครับ
เกมนี้ได้แค่สิบเก้าคิวอะยังไม่เป็นไร ลงเว้ยยังไงก็ลงเว้ยคลิปเนี้ย
โอ้ย
เจอละอยู่ตรงหลังรั้วสองตัว
เอาเลยครับครับ
เห็นสอง
ไม่ให้เพื่อนได้ยิงนะ เขาจะยิงเอาไฮไลท์
เอาไฮไลท์
โอ้ยโดนผมโดนอ๋อ อ๋อ ยิงมาครับสวยครับ
เอาไฮไลท์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอกให้ครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
นี่มันอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าผมครับ
ลองลองลองเอาไฮไลท์ชอบ
สวยครับ ด้านบนครับด้านบนเขาครับด้านบนเขาครับ
น่าอยู่ในบ้านก็ในบ้านก็มีนะแล้วบนเขาก็มีนะเฮ้ยเพื่อนระวัง
หายิงนะหาหายิงนะ
สวย
ตายครับ ธรรมดาสองเม็ด ที
เจอสองคนบนบ้านปะวะเมื่อกี้เห็นเอ้ยเจอละข้างรั้ว
ตัวครับ
โอ้โหวิ่งกลับเลยเสียดาย ตรงรั้วตรงรั้วหนึ่งตัว
อยู่บนบ้านแล้วอยู่บนบ้านแล้วครับอยู่บนบ้านแล้ว
น็อกน็อกน็อก
อยู่บนบ้านแล้วส
เอาตัวท้ายมีฟันดีกว่าไม่หวานละไม่ฟันดีกว่า
วยครับสวยครับ แล้วโดนไม่ฟันไม่ฟันไม่ฟันฟังฟังโค้ดดิเพื่อนจริงทำไมอ่ะทำจริง ตัวครับ กระจอก
ไง
ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
ไม่ได้เก่งเลยหรอก
เออ
สวย ท่าอะไรปะเนี่ย
โอ้ยขึ้นแรง เกิน
โอเคครับผมเจอกันครับขอบคุณมากนะไว้มาเล่นด้วยกันอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ผมครับ